Hey, wake up. Sound resumed.
ครับ
User joined your channel. User was moved out of your channel.
เออ
<coughs> เออมันมันมันเกี้ยเด็กมันมาถามกูก็กูอะเคยกูอะเคยเห็นในกลุ่มแต่ทีเนี้ยกูลบกูลบออกไปแล้ว อืม ไอเรื่อง training อ่ะเพื่อนมึงเห็นปะ
อ๋อเรื่องนั้นเห็นอยู่เห็นเห็นมาเยอะละ
เออเดี๋ยวถามกันมึงมึงไปดิวเกมเป็นไงบ้างได้ไหม
ยังไม่รู้พูดไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เออยังพูดไม่ได้
โอเค เป็นไงอ่ะเออมึงอธิบายดิกูก็ไม่รู้อ่ะกูอธิบายไม่ถูกอ่ะไม่เป็นเด็กมันถามเด็กมันบอกว่า มีมีมันไปดูเขาใคร stream ไม่รู้แล้วทีเนี้ยมันมันก็โดนด่าว่าก๊อปอะไรไม่รู้อ่ะ อันนี้จากคนโดมานะ
ว่าเราอย่าไปพูดเลยเรื่องเรื่องก๊อปหรือไม่ก๊อปอะเราเดี๋ยววันนี้กูจะมายกตัวอย่าง เรื่องของตัวเองแล้วกัน เนาะ มายกตัวอย่างเรื่องของกู ว่ากูเนี่ยเออทำอะไรมามั่งแล้วผ่านอะไรมามั่ง เอาจริงๆอะ จี ที เอกูมึงก็รู้อยู่แล้วว่ากูไม่อยากทำเลยถูกไหม
Hey, wake up.
อืม
ตั้งแต่เราไปเล่นที่ที่หนึ่งแล้วออกมา
อืม
ถ้ามึงไม่ขอกูกูก็ไม่ทำ เพราะอะไรเหรอกูอยู่ข้างนอกมากูอยู่วงการข้างนอกมากูรู้กูกูมองเห็นมาตลอดว่า มองเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวทะเลาะกันเรื่องนั่นเรื่องนี่มั่งเรื่องผลประโยชน์มั่งเรื่องนู่นเรื่องนั่นแบบเยอะแยะไปหมดเลย
อืม
ถ้าไม่ใช่มึงกูก็ไม่ทำ ว่า เอาจริงอะเรื่องของกูนะกูจะพูดเรื่องของกูแล้วกัน
เออ
อ่ะสมัยก่อนว่ากูทำกูทำเซิร์ฟเวอร์ซีอะไรเพื่อน
พันแซด เบบ
แล้วทุกนี้ทุกทุกวันเนี้ยมันก็ยังมีอยู่นะเซิร์ฟแนวพันแซ
อืม
หรือจะเป็นวอซีแฟนตาซีทุกวันนี้เนี่ยก็ยังมีอยู่ แนวเดียวกันเป๊ะเลย
อืม
หรือจะเป็นเกมแฮปปี้คนเลี้ยงหมูที่เปิดมาหนึ่งเดือนและอีกและเดือนต่อมามีพิกกี้เลี้ยงหมูกับเพื่อนมา เสียหายเป็นสิบยี่สิบล้าน
อันนั้นอันนี้อันนั้นเปิดก๊อปมากันมาเหรอ คือยังไง
กูไม่อยากพูดว่าเขาก๊อปหรือไม่ก๊อปว่ะ ไหนจะ จี ที เอ Training ระบบใหม่
อืม
ระบบที่ไม่ใช่ห่ออุ้มแล้วเด้งอ่ะ
อ่าฮะ
ที่ยี่สิบยี่สิบตีแล้วจบอ่ะ
อ่าฮะ
ก็มีคนเอาไป แต่กูไม่เคยมองมองเลยนะว่าเขาก๊อปอ่ะกูว่าทุกคนอ่ะมีความคิดของตัวเองมีไอเดียของตัวเองหมดเว้ย ถูกปะ
อืม เออ
ทุกคนมีความคิดทุกคนมีไอเดียของตัวเองหมดเรากูถ้ากูถ้ากูไปมองว่าเขาก๊อปอะเท่าเท่ากับกูเนี่ยไปดูถูกความคิดเขาเลย
อืม กูเห็นเด็กเม้นต์โอ้โห ในกลุ่มเป็นไอ้ประมาณเจ็ดสิบกว่าข้อความอ่ะกูก็เลยแบบ ลบออก
เอาจริงๆอะสมมตินะอันนี้แค่สมมตินะสมมติถ้ามันมีคนมาพิมพ์
อืม
ว่า ว่าอันนี้แค่สมมุตินะแค่แค่ผมไม่ได้พูดนะแค่สมมุติเฉยๆว่า เอ อี ดี จุดๆๆเหมือน เอ อี ดี Star Town จังเลย ถ้าถ้าตาอ่านไปอะ เละไหม ก็เละ
อืม
ผมมองผมผมไม่ได้มองว่าก๊อปไว้ผมว่าทุกคน มีมีความคิดมีไอเดียเหมือนกันหมด
พูดดีนะไม่พลาด
ถ้าผมจริงๆอะผมไม่อยากออกมาพูดเลยเพราะว่าพูดไปเนี่ยมันผิดมันจะผิดใจแก้วมันจะเริ่มแตกทีละนิดทีละนิดแล้ว แต่ถ้าผมไม่พูดเนี่ยมัน มัน
อืมตอนแรกกูก็ไม่รู้กูเห็นมึงยุ่งยุ่งอยู่
มันเละไงมันเละจริงๆมันเละจริงๆ
ก็อย่างก็อย่างวันเนี้ยเพื่อนมีคนมันโดเนทถามอ่ะ
ผมพูดผมแค่ออกมาปกป้องตัวเองไม่ได้พูดดิสหรืออะไรเลยเว้ย เพราะว่าอย่างที่เห็นนะเมื่อวานนี้มีคนไปเล่น ระบบใหม่กูก็โดนด่า
อืม
ถ้าผมไม่ออกมาพูดอะยังไงสังคมอะตัดว่าพวกผมผิดร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วโอเคแต่ตัดสินใจว่าถ้าออกมาพูดแล้วเนี่ย มันมีผลที่ตามมาแน่นอน แต่ไม่เป็นไรผมผมมองว่า ยังมีคนดู มีเพื่อนมีพี่มีน้อง ที่อยู่ข้างผมกับตะเสมอ
อืม กูก็งงว่าไอ้เอ้ยเรื่องอะไรวะตอนแรกกูก็ไม่อะไรกูไปดูมาเออวะ
ใจจุใจจริงกูก็ไม่อยากปล่อยมาขนาดนี้หรอกแต่กูไม่ว่าง
อืม อืมเข้าใจ อันนี้คนดู
อย่างนี้สมมุตินะสมมุตินะ กูเคยทำวอซีมาก่อนใครเลยสมมุตินะ แล้วถ้าถ้าถ้ากูบอกว่า
อืม
คนที่ทำวอซีมาไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเถื่อนคนที่เคยทำหรืออะไรก๊อปกูหมดดิมันไม่ได้ปะ
อืม ไม่แปลกที่เลย คือมันมันดูมาสามรอบเลยนะไอเนี้ยแสดงว่ามันมันไปดูมาหลายๆช่องแน่นอนเลย
ไม่อยากออกมาพูดหรอกมึงก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าพูดไปเนี่ย
อืม
มันมีผลที่ตามมาถูกไหม
ถูก
ไม่พรุ่งนี้ก็วันอื่น
อืม
เออแต่ว่ามัน
เด็กมันก็ถามมันมันว่าสัก
มัน มันไม่ได้อะเพราะว่ามันมีผลกระทบมันโดนกระทบหมดอะไม่ว่าจะเป็นสตาร์หรือดาวหรือ หรือหรือตัว training อะ
อืม
ถ้าผมอะมีผลประโยชน์คนเดียวอะผมผมก็ไม่ผมไม่อยากออกมาพูดหรอกแต่นี่ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเลยว่า STAR TOWN เนี่ยมันมีกี่หุ้น มีผมมีตะมีพี่ซีมีโด
อืม
ก็คือสี่หุ้นถูกไหมแต่จริงๆอะ
อ่า
STAR TOWN กว่าจะมาจนถึงทุกวันเนี้ย
ใช่
น้องๆทุกคนอะช่วยกันทำมาหมด
อืม
ผมเลยตอบแทนน้อง ให้เปอร์เซ็นต์ที่ดาวไปเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังหมดเลยดาวเนี่ยมีใครที่ถือเปอร์เซ็นต์มั่งรู้ไหม
อันนี้ไม่ไม่ไม่โกหกนะอันนี้จริงๆเลย
มีผม เอาเอาสตาร์เนี่ยคนถือคนละยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์สี่คน แต่ดาวเนี่ยมีผมมีตะมีสายฟ้า มีพี่มืด บางมีบิ๊กที่ทุกคนเนี่ยช่วยกันทำ STAR TOWN มาหมดผมก็ตอบแทนเข้าไป อ่ะแล้วพอจากนั้น training โอเคใครที่ยังไม่ได้มั่งสกอตหมึก หลายๆคนใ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 นครอบครัวผมใน ในคนที่อยู่ด้วยกันอ่ะ
เพื่อนเพื่อนพี่น้องอ่ะอืม
ผมผมตอบแทนคืนหมดไหนจะเดือนนี้ที่จะมีสตาร์บ็อกซิ่งมาอีกอันนั้นก็จะเป็นคิวคนต่อไปที่ที่ทำมาที่ทำให้ STAR TOWN เกิดมา
อืม
ถ้าผมไม่พูดอ่ะมันมันโดนกระทบหมดเลยไง
อืม
ตอนแรกอ่ะตะคุยกับผมว่าตะอยากจะพูดแบบแรงๆพูดด่าพูดนั่นพูดนี่แต่ผมว่าเรา มันมันไม่ใช่ยุคนั้นแล้วอ่ะ
เกมพวกแนวนี้มันต้องมีสิ่งของที่คล้ายกันอยู่แล้วแล้วเมืองของแต่ละ
นั่นแหละเนี่ยแหละที่จุดที่กูไม่อยากทำตอนนั้นที่มึงกูบอกมึงว่าไม่อยากทำ จี ที เอ เนี่ยมันมีมันมันมีมาจนทุกวันนี้แล้วเนี่ยวันเนี้ย
วัน อืม
วันที่กูไม่อยากให้มันเกิดขึ้นที่สุด เพราะเอาจริงๆอ่ะเราชนกับพี่ที่เราเคารพอ่ะ มัน
อืม
มันมันเจ็บใจเว้ย
อืม
นั่นแหละผมไม่รู้หรอกว่าจะจะพวกผมจะก๊อปหรือไม่ก๊อปอะแต่ผมมองว่าพวกผมก็ ก็มีความคิดมีไอเดียเหมือนกัน
อันอันนี้ถามได้ไหมจากที่เด็กไปไปไปดูมานี่คือยังไงวะ แต่นี่ถามเด็กนะอ่ะส่วนตัวผมอะไม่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 รู้อะไรเลยตอนแรกอะผมก็เข้าไปดูเหมือนกัน เรื่องมันเกิดจากอะไร ต้นเหตุอะ
Hey, wake up.
อืม
ประมาณนั้นแหละเพื่อนแค่อยากมาอธิบายไม่ไม่ไม่อยากพูดอะไรมากกว่านี้มัน มันไม่อยากทำไม่ไม่ไม่อยากแบบมีปัญหาหรือ อะไรเนี่ย
อืม
แต่แต่ที่แต่ที่ออกมาพูดเพราะผมอยากแค่
เฮ้ยแชท จะเพิ่งแว่นแชทขาวอย่าฟาดดีมันก็ผมเปิดแต่แต่แชทเขียวนะผมเปิดแต่แชทเขียวนะงั้นอะ
อืมออกมาโปรเทคตัวเองเฉย
เปิดแต่แชทเขียวเลยว่ะวายเฮีย ดูแชทขาวพิมพ์แต่ละอย่าง พิมพ์ดีๆน้อง โอ้ยเฮียตีสี่มันยังอยู่อยู่แค่สามพันมึงอยู่ด้วยกันอะ พอเถอะคนดูเลิกแสบเอา อืมแชทเขียวไม่ใครยังอยู่บ้างบอกหนึ่งหน่อย
ๆผมอธิบายไปแล้วผมอธิบายไปแล้วมัน เท่านี้แหละผม ไม่ไม่ได้ออกมาโจมตีใครผมแค่มา โปรเทค ตัวเองเฉย
อืม
ๆไม่อยากออกมาพูดแบบนี้เลยแบบโอ้โหแม่งกว่าจะตัดสินใจที่จะพูดได้แม่งปวดหัวมาก
อืม พี่คิงต้อง protect น้องๆครับเข้าใจ ถ้าถ้าถ้าเรียนอีกทีผมปิดแชทขาวแล้วนะผมจะเปิดแต่แชทเขียวแล้วนะ ยิ่งสูงยิ่งห่างเอ้ยยิ่งสูงยิ่งอะไรวะ ยิ่งสูงยิ่งหนังพี่ชายคืออะไรครับ
หนาวเพื่อนหนาว ยิ่งสูง
อ๋อ
เพราะว่า
ยิ่งหนาว
เอาจริงผมไม่ไม่ไม่เดี๋ยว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 เปิดเซิร์ฟหน้าแล้วผมก็จะไม่ค่อยไอ้นี่แล้วผมไม่อยากอยู่ในวงการนี้แล้วอ่ะอยากไปทำ ผมเหมือนเดิมไม่ไม่ต้องไปกระทบใครด้วย
อ่ะแล้วมันจะไม่อยู่กับกูเหรอ
ก็อยู่แต่ว่ากูไม่อยากไอ้นี่แล้วนะกูปวดหัวเว้ยเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยแหละเนี่ยสิ่งที่กูไม่อยากทำวันนั้นที่กูบอกมึงว่ากูไม่ทำเพราะว่าอะไรเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วเว้ยวันเนี้ย
เออก็ลองทำดูเพื่อนมันจะมันสุดท้ายมันก็แบบเป็นเมืองที่เราเล่นเองอะไรเองน้องๆกันเองแล้วคนคนแบบบางทีคนดู เอฟ ซี อะไรมันก็อยากมาลองเล่นไงเพื่อนถูกไหมล่ะ มันก็อยากมาลองเล่นดูอ่ะมันก็เล่นกับเรามันอย่างน้อยอ่ะมันไม่ได้เจอตัวจริงเรามันก็ยังเล่นในเกมกับเรา อืมแค่นั้น มันไม่เคยได้เจอตัวจริงมันแค่มาเล่นในเกมเออได้ยินเสียงเราบางทีมันก็มา กว่าจะมาขนาดนี้ได้แม่งแม่งก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ไอ้ STAR TOWN อ่ะ มันก็เลื้อนมาก่อนอ่ะ
มันก็เหนื่อยอ่ะมันก็มีมันมันไม่ใช่แค่มาจนถึง
เอาพูดตรงๆ ใช่จะคัดคนแบบ
มันไม่ใช่ผมกับตาที่ทำมามันหลายคนอ่ะไม่ว่าจะเป็น ช่วยกันมาใส่ฟ้าหรือทุกคนอ่ะซึ่งผมอ่ะมีแผนที่จะตอบตอบแทนบุญคุณน้องๆหมดที่ไม่ได้ให้เป็นเงินเดือน
อืม
ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าดาวเนี่ยก็มีหุ้นประมาณหกหุ้นเจ็ดหุ้น เทนนิ่งเนี่ยก็มีสกอตมีหมึกมีพี่มืด ต่อไปก็จะเป็นของตั้มก็คือสตาร์บ็อกซิ่ง ที่ที่วางแผนไว้นะ ผมไม่ได้จ้างใครเลยนะมีแต่ คือให้น้องมันถือไปด้วยอ่ะผมว่ามัน มันแฟร์กับคนที่ช่วยเรา เราดีอ่ะ
อืม
เอาจริงอ่ะถ้าเงินตรงเนี้ยมันมันไม่ได้เยอะเลยแต่แค่มันมีความสุขเว้ย ทำกับน้องอ่ะ แต่อันนี้ผมไม่ได้ออกมาโจมตีใครหรืออะไรผมมา protect ส่วนตัวผม ของของผมกับตะเท่านั้นนะ
แล้วเรื่องอะไรวะแล้วเรื่องที่เขา แล้วเรื่องที่เขาว่าเราส่งคนไปฟังครับล่ะครับ ข้อ
ผมไม่รู้หรอกอันนี้ผมไม่รู้หรอก
ข้อเท็จจริงเป็นยังไงเขากล้าพูดมาขนาดนี้คืออะไรครับ
ไม่รู้อันนี้กูไม่รู้หรอกกู
พูดฟังอะไรวะ
อันนี้กูไม่รู้
เคยไหมเวลาเราคิดอะไรแล้วเราทำแต่คนอื่นมาว่าเราก๊อปจริงไหมล่ะ ทุกคนมันมีความคิดเป็นของตัวเองเว้ยไม่มีใคร คิง พวกกูเข้าใจ มึงสองคนมาแปดปีแล้วจากใจกูนะ กูงงเลยคิงตาตอน โอ้ อย่าพิมพ์เลยครับแบบนั้นนะ เราคิดดีเราก็ได้ดีแต่เราไม่ไปเอาเปรียบใครก็พอสู้ๆพี่ชาย สู้ๆนะคิง ไอ้ไอ้ที่มึงจะเปิดนี่คือเปิดอะไรนะเพื่อน เทรนนิ่งอะไรนะ
เติมต่อไปไงที่จะให้ตั้มกับภูมิไง
อะไรนะ
ถือเปอร์เซ็นต์ด้วยเพราะน้องมันก็ช่วย STAR TOWN มา
อืม
คนไหนที่ช่วยสตาร์ให้มันนี่ผมก็ตอบแทนบุญคุณด้วยกันให้ถือเปอร์เซ็นต์เสริมต่อไป
อืม
มันไม่พูดไม่ได้เออตอนแรกว่าจะไม่พูดเหมือนกันมันมันคิดไปคิดมามัน มีคนที่เข้าไปเล่นใน training เมื่อวานเนี่ยแล้ว แล้วมันโดนด่า ว่าระบบขี้ก๊อปอะโอ้ปวดหัวเติบเลยคนเขาก็ต้องออกไงแม่ง
เออ มีแค่นี้ใช่ไหมเออ
ประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละมันไม่มีอะไรแล้ว พูดในส่วนของตัวเองเฉยๆว่ามันมันต้องพูด
อืม
พี่พี่พี่พูดถูกแล้วเว้ยพี่มันมันต้อง protect ตัวเองอยู่แล้วเพราะว่า กระทบมันวงกว้างพี่ คนคนดูคนเล่น พี่น้องอะไร มัน ต้อง protect ตัวเองอยู่แล้วพี่เราไม่ได้โจมตีใครอยู่แล้ว
เอ้ยแต่ก็ขอบคุณนะบางคนบางคนดูมันก็ไม่เข้าใจไงที่เราออกมาพูด บางคนก็เขาก็เข้าใจไงทั้งสอง
ที่ที่เขาที่เขาใช่ใช่เพื่อนแต่คนที่เขาไม่เข้าใจคือเขา เขาเขาเขาเห็นว่าเราไม่พูดเนี่ยเพื่อนเข้าใจปะแบบว่าเขาก็ตัดสิน
อืมในมุมในมุมอืมแต่
ใช่เขาตัดสินแบบว่าเราผิดอะไรเงี้ย เขายังไม่ได้ฟังฝั่งเราไง
ขอบคุณมากเพื่อนขอบคุณมากไอ้เหี้ยกูก็งงไงตอนแรกเออมันกูเห็นมันพิมพ์ในกลุ่มไม่คิดว่ามันจะดูมาถามไง กูก็เลยเอออยากให้เคลียร์ แต่ถามว่าเขาเขา
มานั่นแหละไม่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 ได้ไม่ได้โจมตีผมแค่ออกมาปกป้องตัวเองเฉย
อืม
เหนื่อยใจเนาะ
อืม
โคตรเหนื่อยใจเลย เพราะเอาจริงๆอะ
เออเป็นเป็นพี่ที่แบบเรานี่ด้วยไง ไม่คิดว่าอย่างนี้ไง เพื่อน ไอ้นี่มันมันทำยังไงอ่ะสายมันอยู่ตรงเนี้ย
ว่าไง
กูดึงมันกลับมาไม่ได้อ่ะ เนี่ย แม่กูก็ดึบมาแล้วอ่ะมันจะมาอยู่ตรงเนี้ยทำยังไงอ่ะ กูทำยากดึงแม่งออกมาเลยดีกว่า เบื่อมากเพื่อน เพื่อน
ว่าไง
เบื่อมาก ตายแล้วได้เพื่อน ตายซะ
แต่กูพอรู้มาอยู่บางเรื่องเฉยๆ สำคัญสำคัญมันไม่ใช่เรื่องนี้หรอก
User joined your channel.
อืม
User was moved out of your channel.
แต่ กลัวที่เขาบอกมีหลักฐานว่ามีคนไปแอบฟังนี่แหละ คืออะไรวะเพื่อน <laughs> ใครไปแอบฟังอะไรวะ คือความหมายคืออะไรวะ
ถามคนนั้นอะ ไม่รู้หรอก
มึงที่สั้นจริงนะ มึงอยู่ไม่ไม่สุข จับนู่นจับนี่ไปเรื่อยเอ้าไอ้เหี้ยมึงจะให้กูทำอะไรอ่ะ เออเวลาอยู่หน้ากล้องมันก็ต้องอย่างนี้เลยวะหรือว่าให้กูไปเต้นแอโรบิก เนี่ย ที่กระโดดเอาเชือกกันนั่นอ่ะ เนี่ยแล้วกระโดดอย่างเงี้ยกระโดดยางอ่ะ วงการนี้อีกแล้วเหรอคิงค่อยๆคิดเพื่อน ใครวะเพื่อนมึงเหรอคองบิงบุง